บัดนี้ จักแสดงธรรมะ เป็นเครื่องอบรม ในการปฏิบัติ อบรมจิต ในเบื้องต้น ก็ขอให้ทุกๆท่าน ตั้งใจ นอบน้อมนมัสการพระผู้มีพระภาค อรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้น ตั้งใจถึงพระองค์ พร้อมทั้งพระธรรมและพระสงฆ์เป็นสรณะ ตั้งใจสำรวมกายวาจาใจให้เป็นศีล ทำสมาธิในการฟัง เพื่อให้ได้ปัญญาในธรรม พระพุทธเจ้า ได้ทรงมีพระมหากรุณา จำแนกแจกธรรม สั่งสอน เราทั้งหลาย จึงสามารถได้ทราบ สติปัฏฐาน ทั้งสี่เป็นต้น ซึ่งเป็นหลักปฏิบัติทางจิตอันสำคัญ ที่พระองค์ได้ทรงจำแนกไว้ ดังที่ได้แสดงมาโดยลำดับ ในหมวดกาย หมวดเวทนา หมวดจิต หมวดธรรม ซึ่ง แสดงย่อยออกไป ในหมวดธรรมนี้ เริ่มแต่ตรัสสอนให้รู้จักนิวรณ์ทั้งห้า ตรัสสอนให้รู้จักขันธ์ห้า และจากขันธ์ห้า ก็ตรัสสอนให้รู้จักอายตนะ ซึ่งจะได้อธิบายในวันนี้ อายตนะนั้น แปลว่าที่ต่อ มีสองอย่าง คืออายตนะที่ต่อภายใน กับอายตนะที่ต่อภายนอก ที่เรียกว่าอายตนะอันแปลว่าที่ต่อนั้น ก็เพราะ ทั้งภายในทั้งภายนอกนี้มาต่อกันเข้า คือมาประจวบกันเข้า ไม่ใช่ต่อกับอะไรอื่น ก็ต่อกันระหว่างภายนอกและภายในนี้เอง ภายในนั้น ก็ได้แก่จักขุคือตา โสตะคือ หู ฆานะคือจมูก ชิวหาคือลิ้น กายะก็คือกาย มโนก็คือใจ ส่วนอายตนะที่ต่อภายนอกนั้น ก็ได้แก่รูปะคือรูป สัททะคือเสียง คันธะคือกลิ่น รสะคือรส โผฏฐัพพะคือสิ่งถูกต้อง ธรรมะคือเรื่องราว ต้องกำหนดเอาไว้ว่า คำว่าธรรมะนี้ มีใช้ได้หลายอย่าง แต่ธรรมะในที่นี้ ไม่ใช่ธรรมะ คือคำสั่งสอน หรือธรรมะคือคุณธรรม เป็นต้นอย่างอื่น แต่ว่าเป็นเรื่องราว เพราะว่า ไม่ใช่เป็นรูป เป็นเสียงเป็นกลิ่นเป็นรสเป็นโผฏฐัพพะ แต่เป็นเรื่องราวของรูป ของเสียงของกลิ่นของรสของโผฏฐัพพะนั้นอีกทีหนึ่ง อายตนะภายในหก และภายนอกหก เป็นสิ่งที่คู่กัน ตาก็คู่กับรูป หูก็คู่กับเสียง จมูกก็คู่กับกลิ่น ลิ้นก็คู่กับรส กายก็คู่กับโผฏฐัพพะ และมโนคือใจ ก็คู่กับธรรมะคือเรื่องราว และ พระพุทธเจ้า ตรัสสอนให้รู้จัก ตา รู้จักรูป และให้รู้จักว่า อาศัยตาและรูป บังเกิดสัญญชน์คือความผูกขึ้น ความผูกหรือความผูกพัน อาศัยหูกับเสียง ก็เกิดสัญญชน์ คือความผูกขึ้น อาศัยจมูก กับกลิ่น ก็เกิดสัญญชน์คือความผูกขึ้น อาศัยลิ้นกับรส ก็เกิดสัญญชน์คือความผูกขึ้น อาศัยกายกับสิ่งที่กายถูกต้อง ก็เกิดสัญญชน์คือความผูกขึ้น อาศัยมโนคือใจ และธรรมะคือเรื่องราว ก็เกิดสัญญชน์คือความผูกขึ้น และตรัสสอนให้รู้จักว่า สัญญชน์จะบังเกิดขึ้นได้ด้วยประการไร ตรัสสอนให้รู้จักว่า สัญญชน์ที่เกิดขึ้นแล้วจะดับไปด้วยประการไร ตรัสสอนให้รู้จักว่า สัญญชน์ที่ดับไปคือละได้แล้วจะไม่เกิดขึ้นอีกได้ด้วยประการไร โดยตรัสสอนให้รู้จัก เหตุ ที่จะทำให้สัญญชน์ เกิด เหตุ ที่จะทำให้สัญญชน์ ดับคือละไปได้ เหตุ ที่จะทำให้สัญญชน์ที่ดับคือละไปได้แล้วไม่เกิดขึ้นอีก ในข้อนี้ ก็ควรทำความเข้าใจ ไปตามที่ตรัส สอนไว้ นี้ก่อน ว่า โดยปกตินั่น ทุกๆคน เมื่อตากับรูปมาประจบกัน คือว่าเห็นรูปอะไรทางตา ก็จะเกิดสัญญชน์คือความผูกพันใจ คือจิตจะผูกพันอยู่กับสิ่งที่ตาเห็นนั่น ผูกพันอยู่กับ รูปที่ตาเห็นนั่น ด้วยอำนาจของความรักบ้าง ความชังบ้าง หรือว่าโดยอำนาจของความยินดีบ้างความยินร้ายบ้าง หรือว่าเติมด้วยความหลงบ้าง แต่ว่า ในสติปัฏฐานนี้ มักจะตรัสเพียง ยินดียินร้าย คือชอบหรือชัง เพราะว่า ย่อมมีความหลงหนุนอยู่ทั้งสองอย่าง